ยังตั้งใจ จะเป็นพี่เลี้ยงดูแล
ใจสาวก็ต่าง ผิวใสก็ต่าง เอเวอร์เซนต์ใหม่ โฟมล้างหน้านุ่มๆ สำหรับหน้าใส ๆ ที่แตกต่าง
ได้เวลาไมโลแล้วจ้า ดื่มแล้วจะได้แข็งแรงนะ
ไมโลให้เรา
อืม อร่อยจังเลยฮะ
พลังงาน ให้เราแข็งแรงดีมีชีวิตชีวาให้เราไปถึงจุดหมาย เอาไปที่ไปเราต้องทำให้ได้ เราแน่ใจพลังงานจากไมโล
ไมโล เครื่องดื่มบำรุงนักกีฬาในมหกรรมกีฬานานาชาติอย่างเป็นทางการ
ดื่มไมโลเสริมเพิ่มพลังงาน
โอ้โห มากันเยอะแยะเลย อย่างนี้ต้องเจอซอสมะเขือเทศแม็กกี้ของเรา ว้าว ซอสมะเขือเทศแม็กกี้ซะอย่างอร่อยอยู่แล้ว
ทั้งสนุกทั้งอร่อยกับแม็กกี้
ถึงตาคุณละ
หยดแห่งความชุ่มคอในลูกอมฮอลพลัสที่เพิ่มไว้เต็มใจกลางเม็ด ให้คุณโล่งคออีกแบบ ชุ่มคออีกระดับฮอลพลัสอีกระดับของความชุ่มคอ
ล้างจานด้วยผงซักฟอกก็ดูสะอาดค่ะ แต่คราบลื่นๆเนี่ยทำให้ต้องล้างแล้วล้างอีกล้างแล้วล้างอีก
ครีมล้างจานสไลด์ผสมมะนาวสูตรเข้มข้นแต่เพียงครั้งเดียวล้างจานชามได้กองใหญ่เพราะสไลด์ผสมมะนาวขจัดคราบมันรวดเร็วหมดจดยิ่งกว่า
ล้างน้ำก็ง่ายสะอาดปลอดภัยจริงๆค่ะ
แต่เพียงครั้งเดียวล้างจานชามกองใหญ่ได้สะอาดหมดจดครีมล้างจานสไลด์
ช่วงนั้นของเดือนใช่จะเหมือนกันทุกวัน โซฟีจะมีสามแบบพอดีทุกสถานการณ์ วันธรรมดาโซฟีมาตรฐาน วันหนักๆโซฟีซึมซับพิเศษ และคืนยาวนานโซฟี Bedtime พรุ่งนี้สถานการณ์จะเป็นเช่นไรโซฟีสามแบบรับไหว
ชีวิตสุนทรีแบบที่สิบเก้า ชีวิตสุนทรีแบบที่สองร้อยยี่สิบเจ็ด ชีวิตสุนทรีแบบที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย หรือแบบอื่นๆอีกมากมาย ชีวิตสุนทรีที่ Imperial
สองศูนย์หนึ่งเก้า ปีที่โทรทัศน์คือผู้ชี้นำและนี่คือรายการเกมโชว์ยอดนิยม ที่ผู้แข่งขันไม่เคยกลับออกมาอย่างมีชีวิต แต่อาจมีข้อยกเว้นสำหรับเขา อาร์โนลด์ ชวาร์เซเนเกอร์ มนุษย์เหล็ก สองศูนย์หนึ่งเก้า The Running Man Big Cinema โปรแกรมเพชรหนังพันล้าน ส่งท้ายความร้อนเดือนเมษาด้วยความระอุยิ่งกว่า เสาร์ที่ ยี่สิบห้า เมษายนนี้ สี่ทุ่มสิบห้า อย่าลืมจองที่นั่งหน้าจอทีวีของคุณ
เลี้ยงดูแล
เร ทำไมหนูทานน้อยจังเลยนะลูก